สูตรลับการเปลี่ยนทรัพย์ประมูลให้เป็นกำไรหลักแสน โดยใช้การบริหารเวลาและงบประมาณอย่างชาญฉลาด แบบนักลงทุนอสังหามือโปร เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงสามารถเป็นเจ้าของบ้านที่ดินหรือคอนโด ในราคาที่ถูกกว่าตลาดถึง 30-50% ได้ แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่าคุณเองก็สามารถทำแบบนั้นได้เหมือนกัน แม้จะมีเงินก้อนเพียงก้อนเดียว คุณอยากรู้ไหมว่าเขาทำกันยังไง การประมูลบ้านจากกรมบังคับคดี เพราะกลัวเรื่องกฎหมาย กลัวว่าเจ้าของเดิมจะไม่ย้ายออกหรือกลัวเงินจม แต่จริงๆแล้วเนี่ยกรมบังคับคดีคือเหมืองทองของคนที่รู้วิธีครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปดูสูตรลับการเปลี่ยนทรัพย์ประมูลให้เป็นกำไรหลักแสน โดยใช้การบริหารเวลาและงบประมาณอย่างชาญฉลาด เพื่อสร้างรายได้เสริมในแบบนักลงทุนอสังหามือโปร จุดเริ่มต้นไม่ใช่การมีเงินเยอะ แต่คือการมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ สำหรับมือใหม่ผมแนะนำให้เริ่มจากทรัพย์ชิ้นเล็กๆที่ราคาไม่สูง ราคาไม่ถึงล้านยิ่งดี เช่นพวกทาวน์เฮาส์หลังเล็กๆ 1 ชั้น หรือบ้านเอื้ออาทรอะไรพวกเนี้ยราคาถูกหน่อย เพราะซื้อง่ายขายคล่อง และใช้เงินทุนต่ำในการลงทุน และที่สำคัญนะ ในประกาศของกรมบังคับคดีก็ทำความเข้าใจกับมันให้ดีเพื่อป้องกันปัญหาเรื่องกรรมสิทธิ์ที่อาจจะต้องตามมาครับ ความลับที่หลายคนไม่รู้คือคุณชนะการประมูลคุณไม่จำเป็นจะต้องหอบเงินก้อนโตไปจ่ายทันทีนะ เพราะเขาให้โอกาสให้เราขอขยายเวลาชำระเงินออกไปได้ถึง 3-4 เดือน ซึ่งช่วงเวลานี้แหละคือโอกาสทองที่เราจะเข้าไปเจรจากับเจ้าของเดิม หรือคนที่อยู่ในห้องในบ้านหลังนั้น และก็เริ่มวางแผนซ่อมแซมรีโนเวทบ้าน โดยที่เงินก้อนใหญ่ยังอยู่ในกระเป๋าของเรา เพื่อรอจังหวะที่เหมาะสมในการโอนกรรมสิทธิ์และขายต่อเมื่อเราประมูลทรัพย์มาได้ การเข้าไปเจรจากับเจ้าของเดิมนี่คือสิ่งสำคัญนะครับ เราจะต้องใช้ทั้งเงินและก็หัวใจ ที่บอกว่าใช้เงินเพราะว่าเราอาจจะต้องเตรียมเงินสักส่วนหนึ่งเอาไว้ช่วยเหลือค่าขนย้ายเจ้าของเดิมที่เขายังอยู่ในห้องนั้น อยู่ในคอนโดนั้น อยู่ในบ้านหลังนั้น เพื่อว่าให้จากกันไปด้วยดี เมื่อเราได้ครอบครองทรัพย์แล้ว การซ่อมแซมรีโนเวทก็ต้องเน้นความคุ้มค่านะ คุ้มงบให้ได้กำไรตามเป้า 30% อ่ะ และผมก็คิดว่าลูกค้าเราที่จะมาซื้อคอนโดมาซื้อห้องเนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่นั่นแหละครับ ประกาศออกไปเลยว่าห้องนี้พร้อมอยู่ทำเลดี อยู่ใกล้ตลาดเดินทางสะดวก และที่สำคัญต้องการขายด่วนราคาไม่แพง การประมูลบ้านจากกรมบังคับคดี ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวจนเกินไป ถ้าคุณมีอาวุธที่เรียกว่าความรู้ครับ